สวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับกับ เอ็ค อุบลคนค้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม วันนี้ก็กลับมาพ้อกับ พี่น้องทุกท่านอีกคือเก่าครับกับ การ ปัดเงาพระเลี่ยมเลนส์ใสครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะทดลองเลี่ยมเลน เรื่อยๆครับผม เพื่อ จะได้รู้พัฒนาการของตัวเองว่า อืม มัน สิ ดีขึ้นส่ำใดครับ เพราะว่าหลังจากที่ทดลองเลี่ยมมา สามสี่ องค์แล้วก็ ค่อนข้างพอใจครับสำหรับ พัฒนาการของตัวเอง ก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จับจุด สิ่งที่มันผิดพลาดขึ้นเรื่อยๆได้ อาจจะยังบ่ดีที่สุดแต่ว่าก็ ถือว่าโอเคครับ ถือว่าการได้แก้ไข งาน ถือว่าน้อยลงครับ แสดงว่าเรา พัฒนา แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดได้ถูกจุดครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ ที่ ได้รับการ ปรับปรุงแก้ไข ให้มันดีขึ้นครับ จากที่ผ่านมา สิ่งไหนที่บ่เข้าใจก็ ก็เข้าไปสอบถาม สมาชิกอยู่ในกลุ่มสมาคมเลี่ยมพระ กันน้ำแห่งประเทศไทยครับผม อยู่ในกลุ่มนั้นก็จะมี พี่ๆสมาชิกเพิ่นคอยให้คำแนะนำสำหรับมือใหม่ ว่าเราต้องเฮ็ดแนวใดแก้ไขแนวใดประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เอานำมา แก้ไขในข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่อง ที่เรา มองข้ามไป ประมาณนี้ครับ สำหรับองค์นี้ก็ อยู่ในช่วง ปรับปรุงที่แบบ ค่อนข้างพอใจครับผม ถือว่ามีข้อ ผิดพลาดให้เห็นน้อยมาก เพราะว่าเรา ไป เน้นขั้นตอน การขัดกระดาษทรายขัดตะไบ ตะไบแล้วก็มาขัดกระดาษทราย ให้ละเอียดอีกรอบครับ มันก็ช่วยให้งานเรา ราบรื่นแล้วก็ ลด ปัญหาข้อผิดพลาด ได้พอสมควรครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ถือว่า พัฒนาฝีมือ ขึ้นเรื่อยๆในระดับที่พึงพอใจครับผม จากองค์แรกจนมาฮอดองค์นี้ องค์แรกนี่คะแนนเต็มสิบนี่ ผมให้เจ้าของอยู่ประมาณห้า ให้ครึ่งหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจครับผม องค์สององค์สามองค์สี่ ก็ ขยับขึ้นมา ห้าหกเจ็ด ประมาณนี้ครับ อยู่ในประมาณนี้ ส่วนสำหรับองค์นี้ ผมว่า ผมให้อยู่ประมาณแปดเลยครับ กับองค์ก่อนๆที่ผ่านมา แปดถึงเก้าครับ อาจจะยังบ่ถึงสิบคะแนนเต็ม แต่ว่าก็ อยู่ในระดับ แปด ถึงเก้าครับผม ถือว่าเป็นสิ่งที่น่า พอใจ ก็เดี๋ยวผมจะนำไป เข้าขัดผ้าอีกรอบหนึ่งครับ ตามหูห่วงแล้วก็อยู่ในรูห่วงนี่ครับ เดี๋ยวเราไป ขัดผ้าครับผม